จะสวนนะจ๊ะ มาเก็บ มาเก็บบักเชอรี่หุ่นน่ะ ยุ่งเทิงหุ่นน่ะโอ้นี่ขึ้นไปได้ละบาดเนี่ยโอ้ดกคักแน่ วาด ดกดกได้จ้ะข้างล่างกันหลาย เห็นมาสวนจ้ะแบบมาเก็บเชอรี่ หมากเชอรี่ พวกนี้คืองามแต่นะถ่ายรูปพวกนี้ก่อน ก็สูงแต่ละแบบไม่เสียวถึง หุ่นน่ะ หุ่นน่ะยุ่งเทิงหุ่นน่ะจ้ะบ่บ่ดกไหมจ้ะปีนี้บ่ดกเลย ปีนี้น้อยเดียวบ่ดกเลยเชอรี่ นะ ต้องขึ้นเทิงอ่ะจ้ะเฮ้ยขึ้นยังไงแล้ว แผนมาเก็บ ฝรั่งก็ขึ้นไม่ได้แต่ฝรั่งเจ็บหลัง ฝรั่งขึ้นไม่ได้เนาะ
พยายามได้
ฝรั่งเจ็บหลัง หน่วยเชอรี่ ฝรั่งกิน
อืมหวานหวานอืม <laughs>
หวานหวาน ขึ้นไม่ได้จ้ะ ใส่เลื่อยเลื่อยเอา ฝรั่งใส่เลื่อยเลื่อย ฝรั่งก็เจ็บหลัง โอ้ดกดกขนาดเลยโอ้อันนี้สวยมากเลย โอ้ เยอะมากเลย โอ้โอ้ไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็นฝั่งนู้นเห็นอยู่ โอ้ดีจ้ะมองเนี่ย เดี๋ยวเป็นถ่ายรูปให้ฝรั่ง โอ้เด็กนะลูกแดงแดง ฝรั่งเลยลงมา เอาเราเราขึ้นบ่ได้แม่ขึ้นบ่ได้ เก็บได้แค่นี้ข้างล่าง มาจากเลื่อยลงมาคือว่าเลยจ้ะ ดกก็จ้ะดกดกดกคักดกเนี่ย แต่ว่ามันดกเทิงมันไม่ดกข้างล่าง แต่ดกในดกว่าหลายคือจังตะกอนนี่ตะกอนนี่ดกหลายหลายเนาะ ใช่ไหม
โอ้แต่คนเป็นเมีย
ตะกอนเต็มเลื่อยตรงไหนนี่ไงนี่ไง อันนี้ได้ไหม ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะนั่นน่ะที่ที่ไปที่ไปที่ริมน่ะที่ริมนู่นน่ะนู่นน่ะ
อันนี้
ใช่ใช่อันนั้นแหละ ต้องเลื่อยลงมา ตรงไหนก็ขึ้นตรงไหนก็มีทุกปีอยู่แล้วแต่เขาต้องตัดแต่งทุกปีอยู่แล้วไง นี่ สองสองกิ่งกับพอละมั้งฝรั่ง โอ้โอ้โอ้แล้วตกลงข้างล่าง โอ้อันนี้อันนี้เยอะมากเลย
<laughs>
พวกพวกนี้โอ้พวกนี้พวกนี้ดกมากเลย <laughs> ใส่เลื่อย ตัดแต่งกิ่งไปน้ำ ตัดแต่งกิ่งเป็นไปไปได้โตน้ำไหมจ๊ะ ค่อยๆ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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวว่าสัน
เก็บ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 อีกหน่อย So, อันนี้แบบออก
อันนี้เกะกะเหรอ
อันนี้เก๋ๆ
มันก็ยังมีลูกอยู่เด้
เก็บก็ได้
มีลูกอยู่
So.
ค่อยๆดึงนะโอ้โอ้โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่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 มาได้มาได้มาได้นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ให้ อ่าโอเคดึงลงมาเออนั่นแหละ <laughs> ตัดแกงไอ้ตัดแตงกิ่งไปได้โตนะแม่จ้ะ
<laughs> พอไหม
โอ้พอเยอะขนาดนี้ พอแล้ว แหวนก็กินไม่ได้แหวนแพ้ ฝรั่งก็กินได้ผู้เดียว
สามคนละ เก็บไว้
ฝรั่งเก็บมะ
เก็บ
ฝรั่งเก็บใส่ถุง
ใส่ตุ้งไปบ้านกินข้าว
ใส่ถุงไปบ้าน
เมียเมียทำขนมด้วย
บอ
เอ้ย
บอบอขี้คาน ฝรั่งเก็บ
<laughs>
<laughs> ดึงกิ่งออกอยู่
เก็บเก็บเก็บคนไทย ฮ่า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 มีมีใช้ได้กิน
เอฟ ซี บอกฝรั่งฝรั่งผอม ฝรั่งน้ำหนักลงแมนจะน้ำหนักลงแล้วไม่ค่อยสบายพร้อมจ้ะ
บอ
เจ็บหลังพร้อมจ้ะน้ำหนักเราลง
เจ็บหลังเจ็บหลัง
เจ็บหลัง อืม ให้ฝรั่งกินนะ หวานปะ
หวาน
หวาน
ว้า
อ่ะเก็บไปเลยจะได้กลับบ้าน
ใช้เวลา ดูก่อนนะอันนั้นเป็นเป็นเป็นเสียเป็นหนาว ฝนตกมันเป็นกับเสียแล้ว ตัดมาเยอะเมีย คนไทย <laughs> แค่นี้
จ้าที่ไทยแลนด์แพงเด้
โอ้ทีนี้มีฟรี <laughs> ไม่ได้กินเป็ดนกกินเป็ด
ไทยแลนด์หนึ่งกิโลก็แพงแพงห้าร้อยหกร้อยนุ่น หนึ่งถุงเล็กๆเองเขาขายยังแพงเลย
พวงเล็กๆกับแพงอ่ะ
แพงไทยแลนด์อ่ะแพง ที่นี่เราโชคดีแล้วมีเก็บกินที่ต้นไม้
มีทุกปีเต็มที่นี่แต่ผม ตัดที่นี่ผมตัดผู้ช่วย
นะ นี่เห็นไหม โอ้
คนไทยอยากเก็บเอง
ใช่
<laughs>
เก็บเองนี่ฝาฝรั่งเก็บช้า
เฮ้ยพวกเราเก็บช้า
ฝรั่งเก็บช้า โอ้ข้างล่างนั้นเดี๋ยวอันนี้อันนี้อัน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 นี้ อันนี้นิดเดียวไม่เยอะเนาะ เนี่ย
นี่นิดเดียวแต่ข้างล่างมันเต็ม
อันนี้นี่
<laughs> โอ้โห หักได้เมียตักยาวอล
เอาเอาเอา
เอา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 
อืมนะคะ
ดีมากๆ นี่ทุกคนคนไทยทำไฟติ้ง ทำเก็บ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  ปักษดา
เก็บอยู่
เก็บเร็ว
เก็บอยู่
เก็บเก็บเก็บ
เอา
นั่น หนึ่งหนึ่งไหมฮะเยอะขนาดนี้ฮะ
เออหนึ่งกิ่ง
<laughs> เยอะขนาดนี้ฮะ
เยอะสิ
อู้หู ไปไหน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 เห็น ไปไหนเออ บาท
เห็นแล้วมันมี เอาใบต้องเอาใบออกก่อน เห็นใบ
ไอ้บาทเยอะขนาดนี้ฮะ
เยอะไหม
เยอะ
fighting อยู่ fighting กับใบอยู่
ได้กินเป็ดไหม
เอาฝรั่งกินหมดไหมล่ะ
กินกิน เมียทำขนมด้วย
ไม่ทำ
ว้า
เขาบอกไม่ทำอันนี้ไม่ทำยังไงก็ไม่ทำ อันนี้ไม่เป็นไอ้ที่ทำขนม อันนี้เขาทำพวกเค้กพวกอะไรอันเนี้ย อีกทำไม่เป็น
เค้กไม่ได้ทำ
เอออีกทำไม่เป็น
<laughs> ทำไมตัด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 
ไอ้ติ้งเอากิ่งก้านออกก่อนสิ นี่ โอ๊ยตกลงข้างล่าง อะไร
บาดน้องทงเต็มนิดเดียว
ไม่เต็มเลย
มาเต็มแต่เก็บอีก
อืม
โอ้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 บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหนเออ
นี่เน่าเอาทิ้งออก
น่าหนาวเป็นจริงเออเวลาอยู่นานๆฝนตกตั้งหนาว
ดีอะฝนไม่ตกอ่ะ
สักที่ฝนมาตก
ถ้าฝนตกนี่เน่าเลยนะจ๊ะ ดีฝนบ่ตกอ่ะ แต่ฝนตกไอ้เชอรี่เน่าเลย
อู้หูเยอะขนาดนี้เยอะขนาดไหน
ฝน ฝนตกใส่กะสิ ฝรั่ง ฝนฝนตกใส่กะสิเน่า เน่าแล้วก็เอ้ยอะไรกัดยุงโอ้ยุงกัดนี่ ตบเลย
<laughs> เก็บเรื่องกลับบ้านยุงกัด
ยุงกัดตบเลย นี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดเด็ดเด็ดเป็นพวงนี่ออกเลย
Ja ปัก
นี่
เออแบบนี้เออสัก โอ้ยุงเยอะยุง
พวง อยู่สู้เลยแล้วมันกัดขาอีกเนี่ย
เอาทำเร็วๆ
อีกตบเลยเมื่อกี้
<laughs>
กัดขาอีกอ่ะอีกตบเลย
เปล่าอะ เออชื่ออะไรหนึ่งหนึ่งไม้เยอะขนาดนี้ฮะ
อย่าหนึ่งกิ่งหนึ่งกิ่ง
มันเก่งอะ ไม่ขึ้นข้างบนต้นไม้ตัดอันเดียว
เห็นไหมเราก็ตัดตกแต่งกิ่งไปในตัวด้วยเนี่ย เพราะว่า พ่อไม่อยู่แล้วมีใครช่วยแม่ตัด
Ja.
ฝรั่งก็เจ็บหลังไม่มีแรงตัด
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันคนไทยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ได้เยอะเลยเด้เต็มถุงละโอ้นี่
มาอีกมาอีกมาอีกยุง <laughs> คนไทย
ยุงกัด
เร็วเร็ว
เดี๋ยวดิ เอาใบออกก่อน
<laughs>
ใบออกแล้วจะได้เห็นลูกได้สวย
อู้ สุดยอดสุดยอด
สุดยอดไหม
สุดยอด ไปหนึ่งต้นหนึ่งต้นสุดไปหนึ่งต้นไทยแลนด์
เอาไปปลูกที่ไทยแลนด์
ลูกกิโลนะ
นี่
โอ้โหทำไปออกอะ
ทำใบออกแล้วเป็นกิ่งก้านเงี้ยเยอะเด้ โอ้เหนียวขนาดนี้
โอ้โหมาได้เป็นนิ้ว
หักไม่ได้จ้ะ
หักมาได้ เฮีย
สวยไหม
สวย
มาได้ค่ะเด้อกินบะเชอรี่นะค่ะเด้อ
<laughs> วันนี้ฝรั่งกินเชอรี่
เอาละ
พอแล้วกลับไปแล้ว
กลับบ้านแล้วไปไปบ้าน
ไป
ฮอดบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วไปสวนแป๊บเดียวหันยุงกัด นะ ฮอดบ้านแล้วได้แหวนสีล่างเอาไว้ฝรั่งกินนะจ๊ะ แค่นี้จ้ะ